สวัสดีครับ สวัสดีครับ สมาชิกทุกทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็ มีของดีของแปลกนะครับ มานำเสนอนะครับ อ่า เขาเรียกกันว่า มีดป๊อกนะครับ มีดป๊อกหรือมีดอิโต้นะครับ มีดป๊อกหลวงปู่ฝั้นนะครับ อ่า นะครับ เป็นมีด เป็นมีดนะครับ มีด มีดอิโต้นั่นแหละนะครับ แต่เป็นมีดอิโต้ด้ามเล็กๆนะครับ ใช้งานเบาๆ ไม่ใช่งานหนักนะครับ อ่า ไม่มีในตำรานะครับ แต่ถามคนเฒ่าคนแก่มีนะครับ มีก็มีแล้วก็ไปให้ท่านอาจารย์นั่นแหละนะครับ แล้วก็ใช้กัน นะครับ ใช้กันสำหรับ อ่า พวกฆราวาสนะครับ ที่เป็น เขาเรียกอะไรล่ะ เป็นหมอธรรมนะครับ ในสมัยก่อนก็จะใช้ นะครับ ติดตัวนะครับ แม้กระทั่งพระในวัดก็ใช้ติดตัว ใช้งานเบาๆนะครับ ดูจากด้ามสันมีดนะครับ สันมีดจะบางๆนะครับ อันนี้มีร่องรอยการใช้นะครับ เห็นไหมครับ ดูยังไงร่องรอยการใช้นี่นะครับ สันมีดด้านบนมีรอยตี แสดงว่ามีมีฟันของหนัก เพราะว่า มีดมีดบาง ตัวมีดบางนะครับ ตัวมีดบาง ฟันก็จะไม่มีน้ำหนัก ดังนั้นฟันของที่แข็งแรงหรือหนาๆนะอาจจะต้องใช้ค้อนตีช่วย อันนี้ก็มีการตีช่วยนะครับ ก็ผ่านการใช้งานมานะครับ อ่า แล้วรู้ได้ยังไงว่าเป็น มีดป๊อกหลวงปู่ฝั้นนะครับ ก็ อ่า ถ้าในพื้นที่นะครับ ในพื้นที่ ในพื้นที่โซนสกลนครเนี่ย ก็จะเห็นอยู่ สองสามเล่มนะครับ คนเฒ่าคนแก่ก็บอกว่ามี นะครับ เล่มนี้ก็ได้มานะครับ ได้มา ก็ที่มาที่ไปก็ ชัวร์นะครับ ว่าใช่แน่นอนนะครับ เป็นรอยจารของหลวงปู่แน่นอนนะครับ แล้วก็ตรงด้ามมีดก็เขียนไว้ค่อนข้างชัดเจนนะครับ แล้วก็ตัวอักขระ ลายมือนะครับ รอยทำก็ จะออกไปทางหลวงปู่นะครับ เป็นคนจารนะครับ ถ้าถ้าคุ้นกับรอยจารก็จะพอแยกแยะได้คราวนี้ มาดูนะครับด้ามมีดนะครับด้ามมีดเป็นใบมีดเก่านะครับ ใบมีดเป็นเหล็กนะครับ บางๆนะครับ ไม่หนานะครับ เป็นมีดป๊อก มีดป๊อกนี่ไม่เน้นใช้งานหนักนะครับ เป็นมีดอิโต้เล็กๆนะครับ ส่วนเล่มนี้มีการซ่อมนะครับ มีการอุด อุดซ่อมนะครับ อุดซ่อม อุดกาวอีพ็อกซี่ไว้นะครับ สีขาวนะครับ อุดซ่อมก็คือมันใช้นานนั้นแหละ แล้วมันแน่นนะครับ มันแน่น เขาก็เลยอุดไว้ นะครับ อุดไว้นะครับ อุดไว้ อันนี้เป็นอุดซ่อมของใหม่นะครับ เพื่อให้อยู่ด้วยกันนะครับ ส่วนรอยจานเห็นไหมครับ รอยจานนะครับ จะหมุนนะครับ อ่า เห็นชัดนะครับ นี่ก็จะมีรอยจานอักขระ นะครับ รอยจานอักขระแบบนี้นะครับ อ่า อันนี้ผมเห็นมาเล่มที่สอง เล่มแรกเห็น นะครับ แต่เขาไม่ให้นะครับ แต่เล่มนี้บังเอิญเจอแล้วเขาให้นะครับ เขาให้ เขาให้ก็เลยได้เก็บเข้ามานะครับ ตัวอักษร นะครับด้ามก็เก่ารอยจานก็เก่าไม่ใช่รอยจานใหม่นะครับด้ามดูการเข้ามีด ด้ามนะครับเก่าทุกอย่างถึงยุคหมดนะครับ เดี๋ยวหมุนให้ดูรอยจานนะครับเผื่อใคร จะได้ดูรอยจานแล้วคุ้นไหมนะครับเห็นไหมครับ นะครับรอยจานที่ด้ามมีดนะครับด้ามมีดนะครับเป็นด้ามไม้นะครับเป็นด้ามไม้ นะครับเป็นด้ามไม้จานรอบนะครับจานรอบหายากนะครับหายาก หายาก นะครับเห็นนี่นับได้นะครับนับได้ที่เป็นลักษณะนี้ ใบมีดก็จะมีลักษณะคล้ายๆกันนะครับตัวมีดตรงนี้ก็จะมีเขียนไว้แต่ผมพยายามจะหมุนหานะครับหมุนหา เพราะว่า ตรงนี้เขาจะเขียนไว้นะครับเดี๋ยวผมพยายามจะ นิ่งๆนะครับเพราะว่า พอถือแล้วจะเห็นไม่ชัดนะครับ พอมือไม่นิ่งเนี่ยกล้องเขาจะไม่ซูมนะครับ อ่าโอเคเห็นไหมครับจะเขียนว่าฝั้นนะครับ ตรงนี้นะครับตรงปลายนิ้วผมนะครับฝั้น นะครับแล้วก็อาจาโรนะครับอาจาโรนะครับนะครับ อาจาโรนะครับอ่าแล้วก็มีพศนะครับพศเขียนไว้สองนะครับ สี่นะครับ แล้วก็เก้า สองเห็นไหมครับ ก็อยู่ในยุคต้นๆนะครับยุคต้นๆนะครับสองสี่ เก้าสอง เหรียญรุ่นแรกของท่านออกปีสองพันห้าร้อยเจ็ดรุ่นหนึ่งรุ่นสองนะครับสองพันห้าร้อยเจ็ด นะครับตอนนั้นสมัยนั้น ยุคนั้นอาจจะยังไม่มีเหรียญนะครับแต่นี่เขียนไว้สองสี่เก้าสอง นะครับเหรียญรุ่นแรกของท่านออกปีสองพันห้าร้อยเจ็ดนะครับ อ่าก็มีเขียนไว้นะครับไม่ใช่เขียนใหม่นะครับเขียนเก่านะครับนะครับ ฝั้นนะครับอาจาโรนะครับ อ่าแล้วก็รอยจานนะครับรอยจาน นะครับรอยจานบางตัวก็กระเทาะเพราะว่าเก่านะครับเก่านะครับ รอยลงเหล็กจานที่ด้ามมีดนะครับ นะครับ หายากนะครับเป็นของแปลกนะครับก็นำมาให้ชมกัน นะครับนำมาให้ชมกันนะครับมีดเล่มนี้อยู่ที่สกลนครนะครับ ที่สกลตอนนี้ที่ผมถ่ายคลิปอยู่ก็อยู่ที่สกลนครนะครับตัวผมเองก็อยู่ที่สกลนครนะครับ อันนี้ก็ได้มาจากพื้นที่นะครับในสกลนครนะครับ นำของแปลกมาให้ดูกันนะครับ ถือว่าแบ่งกันชมนะครับก็พิจารณาได้นะครับพิจารณาได้นะครับท่านก็ลองพิจารณาร่วมกันไปนะครับว่า ใช่ไหมนะครับโดยส่วนตัวผมเนี่ย รอยจงรอยจานต่างๆค่อนข้างจะคุ้นเคยเห็นแบบแรกก็ โอเคแหละนะครับค่อนข้างมั่นใจนะครับพอเห็นจริงได้ลงกล้องได้ส่องความเก่าการเข้ามีด อายุไม้อายุโลหะนะครับลักษณะอักษรธรรมรอยจานก็ค่อนข้างมั่นใจนะครับค่อนข้างมั่นใจ ก็ถือว่าเป็นเกร็ดความรู้นะครับว่า มีมีดป๊อก อยู่นะครับมีดอิโต้น้อยนี่แหละนะครับเขาเรียกกันมีดป๊อกนะครับอยู่นะครับอาจจะไม่ได้เล่นหากันนะครับราคาไม่แรงขึ้นอยู่กับความชอบของทั้งสองฝ่ายนะครับ อ่าไม่ได้อยู่ในทำเนียบนะครับไม่ได้อยู่ในตำรานะครับอ่าว่ามีการจัดสร้างแบบนี้เพราะว่าบางคนก็ทำเสร็จก็ไปขอความเมตตานะครับให้ท่านลงอักขระจารให้เอาไว้ใช้งานนะครับเอาไว้ใช้งาน นะครับตัดไว้ตัดลูกนิมิตอะไรก็ว่าไปนะครับแล้วก็บูชาต่อๆกันมานะครับอันนี้ก็เป็นหนึ่งในจำนวนนั้นนะครับแล้วก็เก่าถึงยุคนะครับได้มาก็มาแบ่งกันชมนะครับก็ ถือว่าเป็นคลิปแรกที่ลงมีดนะครับแล้วก็เป็นเล่มแรกที่อยู่ในครอบครองนะครับว่าก่อนหน้านี้ไม่เคยได้ได้มีดโต้มีดป๊อกน้อยมานะครับพอมาปุ๊บก็รีบทำคลิปให้ทุกท่านได้ชมนะครับก็ฝากทุกท่านกด กดติดตามนะครับกด subscribe ด้วยนะครับช่องอาจจะลงคลิปห่างๆนะครับแต่ก็ไม่ได้ไปไหนนะครับยังซื้อขายพระ สายพระอาจารย์ฝั้นปกตินะครับเพียงแต่ว่าพระมันก็จะซ้ำๆ รุ่นที่เคยทำไปแล้วก็เลยไม่ค่อยได้ลงนะครับผมก็ขอบพระคุณทุกท่านที่ยังติดตามและเข้ามารับชมนะครับเราเจอกันคลิปต่อไปครับขอบพระคุณครับ